จังหวัดอุตรดิตถ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดงิ้วเตรียมความพร้อมเปิดหาดทรายต้อนรับนักท่องเที่ยวเล่นน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เวลา สิบนาฬิกา นายเฉลียว ลาบรรเทา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดงิ้ว นายวีระพงษ์ ทรงมณี นายรวิโรจน์ เพชรสวัสดิ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดงิ้ว พร้อมคณะเลขานุการคณะทำงานลงพื้นที่ เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดสถานที่ไว้คอยบริการประชาชนและนักท่องเที่ยว โดยมีร้านอาหารเครื่องดื่ม ไว้ให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเล่นน้ำบริเวณหาดทราย วัดหลวงพ่อไซร้ตำบลหาดงิ้วในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ ทั้งนี้นายเฉลียว ลาบรรเทาเปิดเผยว่า เนื่องจากตำบลหาดงิ้วมีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำ ภูเขา ต้นไม้ และขนมธรรมเนียมประเพณีของตำบลหาดงิ้ว เช่น บ้าน วัด โรงเรียน ศิลปะวัฒนธรรมประจำถิ่น และที่สำคัญประชาชนในตำบลหาดงิ้วทำอาชีพเกษตรกรร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงอยากจะพัฒนาและอนุรักษ์ไว้ โดยการบริหารการจัดการแบบบูรณาการ ใช้หลักคิดในการพัฒนาด้วยหัวใจหลัก คือความเป็นอยู่ของประชาชนในตำบลหาดงิ้ว โดยการทำให้ตำบลหาดงิ้วเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ โดยใช้ เอ็น โอ พี มาใช้ในการบริหารตำบลหาดงิ้ว และยังให้ประชาชนในตำบลหาดงิ้วมีความเป็นอยู่ที่ดี มีรายได้เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครัวเรือน ดังนั้นวัตถุประสงค์เพื่อลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตการเกษตร เพิ่มรายได้ ทางด้านนโยบายทำให้ตำบลหาดงิ้วยกเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ ทำให้สินค้าทางการเกษตรมีมูลค่า และส่งเสริมพัฒนาอาชีพต่างๆในตำบลหาดงิ้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นในระยะสั้น กลาง ยาวอย่างเช่น มีประเพณีการแข่งเรือยาว วิ่งมินิมาราธอน และประเพณีแข่งขันกินเห็ดระโงกของคนสมัยปู่ย่าตายาย นายเฉลียว ลามเทายังกล่าวอีกว่า ด้วยทรัพยากรธรรมชาติของตำบลหาดงิ้ว มีพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ และมีพื้นดินที่สามารถปรับภูมิทัศน์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ โดยการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่น ด้วยการจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง อาหารเครื่องดื่ม ในพื้นที่หาดทรายเกาะกลางน้ำ ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลหาดงิ้วได้จัดสรรร้านค้า ล็อกขายสินค้าให้ชาวบ้านในท้องถิ่น ได้มีรายได้เสริม โดยเฉพาะฤดูร้อนในเดือนเมษายน ในช่วงสงกรานต์ ประโยชน์ประชาชนที่ชาวตำบลหาดงิ้วจะได้รับได้ประโยชน์ได้แก่ แหล่งค้าขายสร้างรายได้เสริม ในยุคเศรษฐกิจที่ทุกอย่างก็ขัดสน โดยเฉพาะช่วงโควิด สิบเก้า จึงเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส สร้างทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ของชาวตำบลหาดงิ้ว ที่มีอยู่ให้นักท่องเที่ยวที่อยากมาสัมผัสธรรมชาติ แม่น้ำลำธารอีกทั้ง ทุ่งดอกทานตะวัน ดอกคอสมอส หรือดาวกระจายที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหาดงิ้ว ได้ร่วมมือกับชาวบ้านช่วยกันปลูก รดน้ำใส่ปุ๋ย และยังสร้างสรรค์ปรับปรุงพื้นที่ให้พร้อม สำหรับโครงการนี้เพื่อให้งานสำเร็จเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปี และจะพัฒนาปรับปรุง เพื่อให้เป็นทางเลือกใหม่ของนักท่องเที่ยว ได้มีจุดเช็คอินอัปเดต รูปภาพลงใน เฟซบุ๊ก และหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายได้จากแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้จะฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กับชาวตำบลหาดงิ้วต่อไป
ค่ะ เพราะว่าแถวนี้มันก็เป็นที่ท่องเที่ยวเขา อ่านายกเขาปรับภูมิทัศน์เป็นที่ท่องเที่ยวอะค่ะก็อยากให้มาพักผ่อนกันที่นี่นะคะ ได้ที่แบบร่มรื่นแบบมีต้นไม้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะร่มรื่นดี เพราะว่าแถวโซนแถวบ้านเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวที่ไหนเนาะก็มีแถวที่เนี่ยที่ว่านายกเขามาปรับภูมิทัศน์ก็สวยดีค่ะ
เรื่องของอากาศถ่ายเทอะไรเป็นไง
ก็ดีค่ะ ดีเลยค่ะ แบบอากาศถ่ายเทดีมากเลยค่ะ อยาก
ทยอยมาเรื่อยๆครับ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เขาหยุดงาน มันก็มาเที่ยว เราเปิดอิสระตอนนี้ครับ ตอนนี้อีกหน่อยก็เราก็ถ้ามีดอกไม้มีอะไรเราก็จะมีค่าบริการเล็กน้อย นะครับเนาะ ว่าเนี่ยคนจะลงเล่นน้ำเนี่ยผมจะประกาศข่าวเลยเฮ้ยคนห้ามลงเล่นนะครับคุณ
นิวยี่สิบสี่ทีวี
ต้องสวมเสื้อก่อนอะไรก่อนเนี่ยครับสวมเสื้อชูชีพอะไรต่างๆให้เรียบร้อย
อเนกธรรมใจ ปวินยินกล่ำรายงาน